เพลงฝึกออกเสียงคำควบกล้ำรอ ร้องได้ไหม ครันครบรังพร้อมไม่ตรมตรอมเกลียงไกร กรีดกรายเชชัย นันตะไคร้ในครัว ตรวจตราตรีตรอง ตอบสนองอย่ากลัว ครูคระเคร่งครึมคระเนื้อตัวอีกครอบครัวโปรดปราน แม้ว่าปรนเปรอปรับปรุง ฉันมุ่งเข้ากรุงสำราญ เริงราสดใส สนุกสนานครูเกลียวตระการเรื่อยไป ตรึกตรองเสมอ ต้องบำเรอก่อนคลาใคร ครูเพราะพริ้งริงเรไร แม้ในป่าเขา ลำเนาไพร ออกถูกเสมอ ดีกระไรขอเอาใจช่วยจริงๆโอ้ยอ่าน อ่านหรือร้องเนี่ย ขนาดอ่านยังไม่ทันเลยเหมือนคุณครูร้องแล้วมีเสียงสะท้อนกลับใช่ไหมอ่ามีคนมีลูกคู่ด้วยลูกคู่เวลาคุณครูอ่านก็ดีเขาก็อะไรไร คอยรออะไรไรอย่างเดียว <laughs> มีแบบนี้ด้วยดีเหมือนกัน <laughs> มีลูกคู่รับ <laughs> อ้าวพร้อมไหม เห็นคำแล้วคุณครูอ่านให้ฟังไปแล้วร้องได้ไหม ได้ได้ไม่ได้ ได้ได้ไม่ได้ อ้าวอีกรอบหนึ่งดังๆพร้อมกันหนึ่งสองสาม จะรอดไหมเนี่ย นันตะไคร้ ในครัว ไวๆหน่อยตรวจตราตรีตรอง ตอบสนองอย่ากลัว ครุขระเคร่งครึมครั่นเนื้อตัว อีกครอบครัวโปรดปราน แม้ว่าปรนเปรอปรับปรุง ฉันมุ่งเข้ากรุงสำราญ เริงราสดใสสนุกสนานครูเกลียวตระการเรื่อยไป ตรึกตรองเสมอ ต้องบำเรอก่อนคลาใคร รังครูเพราะพริ้งริงเรไร แม้ในป่าเขา ลำเนาไพร ออกถูกเสมอ ดีกระไรขอเอาใจช่วยจริงๆ โอ้ยไม่มีใครเอาใจช่วยคุณครูเลย อ้าวผ่าน ไปฝึกร้องเองเป็นการบ้าน นี่เลยมานี่เลย คราวนี้ได้แน่ ควายไล่ขิดข้างขวาขวาขวานมาไล่ขว้างควายไปควายขวางวิ่งวนกวักไกว ควายขวางวิ่งวนกวักไกวกวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควายเอาได้ไหม ได้ไหม อ้าวหนึ่งสองสามควายไล่ขิดข้างขวาขวาขวานมา กว้างควายไป ควายขวางวิ่งวนกวักไกว ควายขวางวิ่งวนกวักไกวกวัดแกว่งควานไล่ล้มคว่ำขวางควาย อ้าว ภูริทัศน์ ภูริทัศน์ไหนใครอยากฟังภูริทัศน์ร้องบ้างปรบมือ อ้าวภูริทัศน์ภูริทัศน์ ภูริทัศน์ คนอื่นฟังเนี่ยคนอื่นอาจจะต้องร้องบ้างนะ
ควายไล่ขวิดข้างขวา ขวา ขวาขวานมาไล่ ขว้างควายไป ควายกว้าง วิ่งวน ควักไขว่ ควายกว้างวิ่งวนควักไขว่
ขวายขวาง
กวัดแกว่ง ขวานไป แกว่งป่านไล่ ล้มคว่ำข้างขวา
เขาล้มคว่ำขวางควายล้มคว่ำข้างควาย <laughs> อ้าวคนต่อไปผู้หญิงบ้างมาทางนี้ อาจจะได้ไม่น้อยหน้า อ้าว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 ทุกคนฟัง
ควายไหล่ขวิดข้างขวา ขวา ขวาควานมา ไหล่ควางควาย ไป ควายคว้างวิ่งวนขวักไขว่ ควายคว้างวิ่งวนขวักไขว่ขวัดแขว่งควานไล่ ล้มคว่ำ คว้างควาย
อ้าวไปจนได้นะคะ อ้าวพร้อมกันหนึ่งสองสามควายไล่ขีดข้างขวา ขวาขวานมาไล่กว้างควายไป ควายกว้างวิ่งวนกวักไกว ควายกว้างวิ่งวนกวักไกวกวัดแกว่งขวานไล่ลมคว่ำกวางควาย ผ่านผ่านผ่านไปหัดร้องเองนะคะไปหัดร้องเอง อ้าวฝึกออกเสียงทอรอวันนี้ฝึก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  เคยได้ยินไหม สวดทรงสาบสาบ ร้องได้เปล่าร้องไม่ได้ฟังก่อนฟังก่อนสวดทรงสาบสามสายสุดสมไม้นกอินทรีมัดสีอินทรีมีเสิร์ชนนทรีพุทธาเพรา ได้ไหม อ้าวได้ดังๆพร้อมกันหนึ่งสองสาม สวดทรงสาบสามสายสุดโสมไม้ นกอินทรี มัดสี อินทรีมีเสิร์ชนนทรีพุทธาเพรา ได้ไหม อ่าสวดทรงนักเรียนรู้จักไหม สวดทรงออกเสียงทอรอเปลี่ยนเป็นเสียงซอทราบทราบ ทอรอเปลี่ยนเป็นเสียงซอทราบรู้แล้วใช่ไหมคะซาม ซาม อ่าเปลี่ยนเป็นเสียงซอเหมือนกันทรายรู้จักไหมรู้จักสุดโทม รู้จักหมาย หมายไม่มีใช่ไหมคะไม่มีทอรอสุดโทมหมายนกอินทรีรู้จักไหมคะอ่านกอินทรีเขียนแบบนี้นะคะออกเสียงทอรอเปลี่ยนเป็นเสียงซอมัดซีอินทรีร่างกายอินทรีมียอยักษ์การันเห็นไหมคะ เซิร์ดเซิร์ดที่สวมศีรษะ อ่าใช่ไหมคะ นนทรี ปลาปลาพุทรารู้จักใช่ไหมคะเพราสวยสวยพริ้งเพราเคยได้ยินไหม พุทราทอรอเปลี่ยนเป็นเสียงซอวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคงจะไม่ทันนะนักเรียนไปฝึก ไปฝึก ออกเสียงเองก็แล้วกันเพลงนี้ยังไม่จบนะคะนักเรียน ไว้มีเวลาคุณครูจะเอามาให้นักเรียนร้องใหม่ดีไหม อ่านักเรียนไปฝึกออกเสียงมากันแล้วกัน